ที่สถานี บี ที เอส ของกิฟุนะครับ ที่นี่มีร้านขายของกินหลายร้านนะครับ และสองต่อก็มาเจอเนื้อคู่ที่ร้านนี้ครับ ขนมน่ากินจริงๆครับ
เกาลัดนะตอนนะ
อืมเกาลัด
อ่ะ นี่ดิ
อืม
อ่ะ เอ้ยอันนี้อันนี้อันนี้สองพอป่ะ
อืมสองฟอง
two two
อืม
แล้วนี่ใช่อะไร
เออน่ากินนะคืออะไร
this two
อืม
คาปูชิโน่
อืมอืมโอเค
Is it is okay two three four สองสี่หก eight
พี่ต้อยเอาไอ้นี่ไปด้วย เดี๋ยวอยากกินไอ้นี่
eight okay eight okay
เอาอันนี้ได้เอาอันนี้ฉันอ่านไก่นี่
uh to this
อืม ใช่เป็นมันใส่ มัน
two two
อันนี้อันนี้อันหนึ่งครีม
and this
อืม
one
โอเค อืม
อันนี้อันนี้สตรอเบอรี่
ใช่เออสตรอเบอรี่
อ่ะ
อืมโอเค แต่ต้อยชอบมากใช่ไหมโมจิร้านอร่อยใช่ป่ะ นี่ครับร้านนี้นะครับ อืมนี่นะครับร้านอยู่นี่ นะครับอยู่ที่สถานีรถไฟกิฟุนะครับท่านผู้ชมมาได้เลยนะครับ อยู่ชั้นแรกเลยนะครับ นี่ครับ อืม
เป็นสถานีรถไฟนะครับที่มีของกินให้บริการนะครับ เป็นจุดพักที่ดีถูกใจสองต่อนะครับ ตรงที่มีขนมนี่แหละครับ
นี่ครับ สถานีของรถไฟของญี่ปุ่นก็ดีไปอย่างนะครับของจะเยอะมากนะ เห็นไหมครับของเยอะนะครับ นี่ อะไรจ๊ะข้าวปั้นเหรอ
เอางั้นเราไปแต่ไปไปไปเราไม่ไปกินที่นาโกย่าเหรอกินดิ
นี่ก็ระหว่างทางไงเขากลัวหิวกัน เพราะนี่มันจะเที่ยงเขาก็เริ่ม
อันนี้อะไรวะ
เขาก็เริ่มเป็นไดโว
เขาบอกว่าเขาไป ซูเปอร์ที่ยา
นี่เขาเดินมาตรงนี้เนี่ยน่าจะนี่ไงที่เมื่อกี้ที่เราเข้ามาเมื่อกี้หนูเข้ามาตรงนี้ เตรียมเสบียงกันนะครับเพราะเดี๋ยวจะขับรถจากกิฟุไปนาโกย่านะครับ ระหว่างทางนะครับก็ ทานในรถเลยนะครับ เจอไหมคะ
ของกินของใช้นะครับ ยาอาหารเสริมมีให้เลือกซื้อได้ในสถานีนี้เลยนะครับ จะว่าไปนะครับที่ไทยเราก็มีให้บริการเหมือนกันนะครับ ในสถานีใหญ่ๆครับ
เป็นไงบ้างคะเล่าเรื่องตื่นเต้นให้ท่านผู้ชมฟังสิขับรถจากกิฟุมานาโกย่า
จี พี เอส พาผิดทางค่ะ คือ จี พีเอส
อ่า
อ่ะคงเป็นรุ่นเก่ามากเลย คือเวลาเขาให้แบบ
อืม
ชิดชิดซ้ายหรือชิดขวาเขาจะบอก
อืมอืม
turn left turn right จริงๆ
อืมอืม
มันต้อง keep
อืม
ต้องแบบแล้ว keep left keep right
อืม
ทีนี้บอกเราผิดเราก็เลยเลี้ยว
อืม
พอเลี้ยวผิดตำรวจเรียกค่ะ ตำรวจเลยเรียกค่ะโดนตำรวจเรียก
เอาละค่ะตื่นเต้นไหมคะตำรวจเรียก
เต้นมาเพราะว่าโดนเรียกต่างประเทศนะคะ
คลิปซ้ายคลิปซ้ายคนช้าเดินคลิปซ้าย
พอผลที่สุดก็เลยบอกเขาบอกว่าเราเป็นคนต่างชาติเราจะไปนาโกย่าเราก็แบบไม่รู้เราไม่ถนัดเราไม่รู้เส้นทาง
อืม เราไม่ถนัด อ่า อ่า
เขาก็เลยบอกว่าตรงนี้เขาห้ามเลี้ยวขวาตรงไปได้เลี้ยวซ้ายได้
อ่า อืม
เราก็บอกโอเคงั้นเราจะไปนาโกย่าทำยังไงเขาก็เลยบอกเออคุยไปคุยมาเขาบอกว่าเราก็บอกว่าเออขอโทษด้วยละกันเพราะเรา
อืมอืม อืม
เพิ่งครั้งแรกที่เรา ขับรถ
อืม
เออเขาก็เลย พาเราขี่มอเตอร์ไซค์นำทางเรามาที่
อืมอืม
ขึ้นทางด่วน
เป็นเพราะความสวยของเราใช่ไหมคะ
เป็นเพราะความสวยของเรา
อ๋อเหรอคะท่านผู้ชมยืนยันด้วยคะจริงหรือไม่คะ
สวยใช่ไหมคะ
สวยมากใส่แว่นใส่แมสนึกว่าสิบแปด พอถอดมาอุ้ยตายตายใกล้เจ็ดสิบ
ดูข้างหลังสิคะเด็กใช่ไหมคะ
เออแบ๊วมากค่ะ
นะคะ
โอเคแล้วนี่ก็มาถึงแล้วก็จะทานกลางวันที่นี่นะ
อ่าเราก็มาถึงที่นาโกย่าเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะหาอาหารทานค่ะ
อืม โอเค ค่ะ อันนี้เราก็อยู่ในห้างทากาชิยาม่าใช่ไหม
ตอนนี้เราจะไปทานข้าวนะคะ
อืม ตอนนี้ใกล้คริสต์มาสเนอะของตกแต่งคริสต์มาสตึมเลย
ได้ คือเขาเริ่มแต่งคริสต์มาสแล้วนะ
นะฮะ
เพราะเดือนหน้าจะเป็นคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่แล้วใช่ไหม
ใช่ โอเค เดี๋ยวมาดูนะว่าเราจะพาท่านผู้ชมไปดูว่าเราทานอะไรนะครับ
ตามสองต่อไปทานซุกี้กันครับ
เนี่ย
อ่าสุกี้น่าทานมากเลยนะคะเนื้อ
อืม
นี่เลยค่ะเป็นชิ้นๆเลยค่ะค่ะ
ใช่ น่ากินมากเพราะต่อต้อยเขาไปกินทงคัตสึเนอะเราไม่เอาอ่ะเบื่อของทอดแล้วอยากกินของต้ม
ค่ะ
โอ้มีข้าวด้วย
ไหน
เนี่ยดูชาบูชาบู
มีมีเปิดดูซิ
อ๋อนี่น้ำชาบู
อ๋อน้ำชาบูเดี๋ยวรอของใส่นะคะ อืมน่ากินน่ากิน นะครับ เดี๋ยวเสร็จจากนี้ไปเราก็จะพาท่านผู้ชมไปเดินเที่ยวนะครับ
แล้วเขาให้เอาอะไรใส่
โอเค
ฮะก็ให้น้ำร้อนแล้วก็พี่ก็เอาเอา
เครื่องไง
เนื้อพี่อยู่ไหนล่ะ
อื
ยังไม่
อืม
ม
มามั้งเดี๋ยวมามั้ง
เนื้อยังไม่มา เนื้อยังไม่มานะครับ นี่ก็เป็นเครื่องนะครับ เดี๋ยวมาดูนะตอนที่ใส่เครื่องเรียบร้อยแล้ว
นั่นน่ะอย่าลืมเอาไข่นะคุณต่อ
ได้ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อเนี่ย
นี่ไงเขาเอาเนื้อมาว้าว
อ่า น่าน่ากิน น่ากินนี่เห็นไหมคะ
ว้าวว้าว
เนื้อนี่นะคะ โอเค อาริกาโต
どういたしまして。
โอเค
เสื้อ
นี่นะครับ sweet potato pudding นะครับ น่าจะเป็นมันม่วง
อืม
อร่อยมากร้านนี้นะครับ
กินไหม
โอเคเลย
น่า ไม่กิน
กินค่ะ
เสร็จจากนี้เดี๋ยวต่อต่อกับต่อต้อยก็จะ
เอาให้พี่ตอบกิน
กลับแล้วนะครับ ไปพักที่โรงแรมแล้วพรุ่งนี้ก็เดินทางกลับกทมแล้วนะครับ
โรงแรมอยู่ไกลจากนี่ไหม
ประมาณ สี่สิบห้า นาทีค่ะ พี่อ้อม นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศนะครับของเมืองนาโกย่านะครับ
อืม
หมื่น
ฮะ
ที่จากมุมสูงนะครับ
สองหมื่นทำไมมันต้องเอามาบวกกันด้วย
คลิปนี้สองต่อก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ
อืม
สวัสดีแทนต่อต้อยนี่นะครับ
เก้าพันเก้าแล้วมาบวก
จะเป็นในรอบสามปีนะครับทุกอย่างก็ยัง
ได้หมื่นเออใช่ไหม เอาไปที่สองใช่ไหม
เหมือนเดิมผู้คนก็ยังเยอะอยู่ แต่บางอย่างก็ดูเปลี่ยนไปนะครับ อ่ะแม่อ้อมสรุปสิคะว่าทริปเจแปนในรอบสามปีที่กลับมาเป็นไงบ้างคะ
สนุกแล้วก็ adventure มากเลยค่ะ
อืม
ตั้งแต่ลงเครื่องมา
อืม
กระเป๋าไม่มากระเป๋าหายจนจนวันนี้วันสุดท้ายเกือบจะได้แฟนตำรวจเพราะว่าแบบว่าหลงทางก็ให้ตำรวจนำทางกลับนาโกย่าเลยค่ะ
อ่าฮะ อุ๊ยตาย อืม อ่าฮะ อืมเหมือนต่อต้อยเลยนะคะ
ค่ะ อืมตาต้อยตาต้อยแบบว่าอยากจะกระโดดกอดตำรวจ
อืม เมื่อกี้ต่อต้อยก็อวยตำรวจแล้วค่ะว่าตำรวจน่ารัก แล้วพี่นาล่ะคะ
ค่ะ
เป็นไงคะวี
โอ้กินกินในสามมื้อ <laughs> ท้องจะแตกแต่ละวัน
ผู้คนญี่ปุ่นก็ยังเหมือนเดิมนะ เพียงแต่ว่าบางอย่างอะร้านค้าก็ปิดไปเยอะเหมือนกันนะครับ
แต่อาหารขนมก็ยังอร่อยเหมือนเดิม
เออ ยังอร่อยเหมือนเดิม
ผู้คนยังน่ารักเหมือนเดิม
คือ ใช่ ผู้คนเขานะ เรื่องเงินต้องให้ที่หนึ่งเนาะ เพราะคิดเกินเขาก็คืนเลย
ใช่
แล้วเขาจะไม่สบายใจด้วยนะ ถ้าเราไม่เดิน เอาเล่าให้ผู้ชมฟังว่าต่อต่อลืม ไม่ได้เช็คว่าไอ้ยอดที่เราจองมากับยอดที่เขาจ่ายเนี่ยเท่ากันไหม เช็คแต่ใบสลิปกับใบใบเงินที่เขาให้มา เขารูดเกินไป ห้าพันกว่า เขาตามหาเราสองวัน วันสุดท้ายเขาฝากกับเพื่อนไว้ ว่าคิดเกิน ทำไอ้นี่ออกเลยอ่ะ เขาเรียกอะไรนะ refund invoice อ่ะ invoice เออใบ invoice
ทำใบอินวอยออก
แล้วรูดใหม่
ออก
อ๋อถ้าพูดถึงเรื่องเงินต้องมีอีกเรื่องหนึ่งนะคะต่อต่อ
อืม อืม
พี่สั่งอ่ะ
อืม
ที่กระเป๋าลืมแล้วเขาก็คิดเงินค่าขนส่งปรากฏเขาคิดเกินเขาก็เปิดกระเป๋าเอาเงินสอดใส่กระเป๋ากลับคืนมาให้ด้วย
อืม อืม เออใช่ไหมเออใช่เพราะเห็นพี่สั่งว่าสอดมาพันกว่าเหรียญนะ เขาเขาเข้มงวดเรื่องนี้มากดีมากนะครับ ความรักของญี่ปุ่นก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับ ไว้ตามมาดูกันนะครับว่าทริปหน้าเราจะพาท่านผู้ชมไปที่ไหนของญี่ปุ่นนะครับ bye bye โตเกียว bye bye นาโกย่า bye bye กิฟุ
พูดอะไรอยู่คะ
ทริปนี้เป็นไงบ้างคะญี่ปุ่นในรอบสามปี
ก็เหนื่อยดี
เหนื่อยใช่ไหมคะ
เพราะว่าเที่ยวทุกวัน
อ่าฮะ
คือมากันหลายคน
อืม
คนนู้นยังไม่เคยไปที่นี่ คนนี้ยังไม่เคยไปที่นั่น
อืม อืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องตามใจทุกคนนะคะ
อืม
ก็เลยทุกคนก็ happy ไป
อืม
แต่คนพาก็เหนื่อยไป
อืม แล้วญี่ปุ่นเหมือนเดิมไหม
ญี่ปุ่นเหมือนเดิมไหมก็เหมือนเดิมนะคะ
อืม นะ
ก็เพียงแต่ว่า เออ บางร้านอย่างอย่างดองกี้ก็ของน้อยลงนะคะก็ไม่ได้เหมือนเดิมสักทุกอย่าง
อืมอืม อืม
แต่ว่าคนซื้อของน้อยลงไหม น้อยลงนะคะ
อืมน้อยลง
เพราะว่าเขาเพิ่งเปิดประเทศนะคะ
อืมแต่คนญี่ปุ่นน่ารักเหมือนเดิมนะเพราะคราวเนี้ยอืม
ใช่ทริปนี้ ใช่ งั้นทริปนี้นะคะท่านผู้ชมเราขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ
อืม อืม
สองดูว่าสองต่อทริปหน้าจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวกับเราที่ไหนนะคะ
อืม ได้ค่ะบ๊ายบาย
นี่นะคะ ลาแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันที่กรุงเทพนะคะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
ปิดทริปเที่ยวไปกับสองต่อที่เมืองกิฟุนะครับและอีกหลายสถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่สองต่อพาไปแต่ว่ายังไม่จบนะครับตามสองต่อไปกันต่อครับ
นี่เฮียออเดอร์
อ่าเลือกไปโอเค
โดด ฮะ
อ่าพี่นี่เอาแบบไหนบ้างอ่ะ
พี่จะเอากลับบ้านด้วยเปล่า
เอากลับบ้านอันนึง
อืม
เอาแบบไหน
เอาไอ้นี่
เอาแบบครีมหรือเกาลัดเกาลัดใช่ไหม
เอา เกาลัด
นี่น่ากินมาก
เกาลัดไม่มี มี มีเนี่ย มีเกาลัดมี
เออ เกาลัดมีอืม
วันดิ
チョコ。
นี่
no no
うん。
เออเออ
マロン。
โอเค
one เออ home
take take home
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 あ、てあ、
อ่าเดี๋ยว
and this ต่ออันนี้นะครีมน้อยหน่อย
อ่า อ่า
นะ
อ่าเพราะถ้าครีมน้อยหน่อยมันจะไม่อร่อยนะ
อันนี้เอากี่ชิ้น เออเออนะ
เหรอจะชอบแบบนั้นเหรอ
this one เธอเอาอันเดียวพอป่ะ
ถ้าเธอชอบครีมน้อยหน่อยเธอก็เอาครีมน้อยหน่อยไปอันหนึ่งแค่นี้อันนี้อันหนึ่งเดี๋ยวฉันออกเงินเอง
เออ นี่อันหนึ่ง one this and one this this and this
อืม
and in here order here.
นี่เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะคะ นี่
ใช่
ของโปรด ของต่อต่อและต่อต้อยนะครับโดจิมะ ต้องยี่ห้อนี้ด้วยนะยี่ห้ออะไรคะ
มองเชอร์
มองเชอร์นะคะ
มาจากฝรั่งเศสเหรอ
อ่าอันนี้ก็อย่างคุณน้อยนะคะแล้วนั่นก็สตรอเบอรี่ shortcake ใช่ไหมโอเค
สตรอเบอรี่ shortcake ค่ะ
ฮัลโหล
ของที่นี่เองไม่ใช่ฝรั่งเศส
ฮัลโหล ก็นิลาอยู่ไหนเนี่ย
ลองกินดูสิคะ
นิลาอยู่ไหนบอกมาขอบคุณคุณย่าสิ
อืม
ฮะ
ไปโรงเรียน
อยู่ไหนไปโรงเรียนเหรอ บอกมาขอบคุณคุณย่าสิ เออกลับไปแล้วไม่ใช่เหรอ ไม่กลับเหรอ
ยังไงคะ
แล้วใครไปรับอ่ะ แล้วใครไปรับตาลไปรับเหรอ
อร่อยใช่ไหมเหมือนเดิมใช่ไหมอ่ะต่อต้อยลอง shortcake สิ
ย่าด้วยนะแหมสายซื้อ
เอาน่ากินมาก
แล้วแกนะไม่ถ้าไม่อยากไม่อยากได้ของไม่เคยโทรหาแม่เลยนะ
อืม
ไม่โทรเลยเนาะ
หาเป็นธรรมดาค่ะเป็นธรรมดานะคะ
ไม่อยากได้ของโทรหา
ของลูกโก้
อืมคุณนายสนุกอะไร
อืม
อืมโอเค
อืม
ไม่เอา
ยังไงคะอร่อยใช่ไหม
แม่
โอเค นี่ก็เป็นเก็บตกนะคะของทริป Japan
เงียบ
โตเกียว กิฟุนาโกย่านะคะโอเค bye bye แล้วเจอกันนะคะ
แม่มาเป็นยังไงเจ๊โทรมา
เก็บตกจบแล้วนะครับ สองตอวาไรตี้ทริปกิฟุขอลาไปกับขนมน่าทานนะครับ แล้วพบกันใหม่ในทริปหน้า สวัสดีครับ